เมื่อน้องสุดที่รักขอความช่วยเหลือ
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวเอาปืนไฟไปช่วยแป๊บนึง
พี่
กำลังไปกำลังไปกำลัง
เปิดไฟ
อย่าทุบอย่า
ไป กำลังไปกำลังไป กำลังไป
โคตรวุ่นวาย
ทำบ้านหนู
รอก่อน เออกำลังไป่
พี
กำลังไป
โคตรจะวุ่นวาย
กำลังไป
เชื่อทำไมมันถึงจะว่าเอ้ยมันตกลงไปแล้ว
กำลังไปไปช่วยอยู่
พี่
ช่วยอยู่
เผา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 
ช่วยอยู่ ช่วยอยู่
อ้าวมันไปไหนอ่ะ
เผาเผา
เดี๋ยว
ช่วยอยู่
อ่ะจ้า โดนซ่อมเลยพี่ชกมันเอง เห็นไหมตายละ
มันใหญ่จังวะ
ใหญ่อะฮะ เออเดี๋ยวโดนซ่อมเขาเป็น engineer เขาซ่อมได้อย่างรวดเร็วไม่พี่ชิงละ
อันนี้ละไมของจริงเลยเนี่ย
แกก็ซ่อมช่วยกันดิว่าอย่าเพิ่งร้องไห้
ยืนร้องไห้
What?
งอแงว่ะงอแง